เฮียสามตัว อ้าวแล้วแต่ เฮ้ยพร้อมดีกว่าว้าวลองวัดฝั่งโน้นยังเฮ้ยเฮ้ยสปอนเซอร์ วายตกวาย ไอ้ฟอส
สโนวี่กับสโนว์เวิร์ไงเขาเขาทำไว้ให้ฟอสตัวหนึ่ง
โลโล
อุ้ย
โอ้ยเชียอะไร
เชื่อเลย
เอา
โอ้ใครตีกู
เอาแล้วเมื่อกี้อะไรฮะ
เมื่อกี้ฟอสวิ่งมาตีเฮ้ยทำไมมาเขาแบบนี้ทำไมอ่ะ
โอเคทุกโอ้ใจเย็นลูกพี่ใจเย็น
เออ ของของเพชรพลาดหน้า
ฟอส ฟอสอย่าพี่จะตายฟอส
เพชรรูปหน้า
ปลุกเราปลุกเรา
เพชรรูปหน้า
เพชรรูปหน้า
เป็นลูกหน้า what the fuck เออฟอสรู้ใช่ไหมว่า
การเดินทางของคุณรถ
เอ้ยมา
ซีรีส์นี้มัน
จะเจออะไรบ้างเอา
มายุ่งอะไรของหนู
เอาของไง
ไม่ได้ฟอสดูนี่ฟอส
เอ้ย
นี่
โหดูได้
เห็นชุดเพชรเปล่า
โอ้ โอ้ รู้สึกปลุกแล้ว
เขายังตีไม่เสร็จเลยแต่เขาได้แร่ที่ดีที่สุดมาแล้วเขาเลยทิ้งมันไว้
ทิ้งเพชร
พี่รู้พี่ทำยาคิวได้ไหม
ใช่ทิ้งเกาะเพชรไว้ฮะ
อ้าว
พี่ทำยาพี่พี่ทำยาคิวสักอันได้ไหม
อะไรพี่โจ
รู้สึกถูกปลุกเรา
ทำไปดิ
น้ำตาแกเนี่ยเอามาสักอันหนึ่ง
ไม่เอาน้ำตาแก๊สของหนู
โอเคงั้นเก็บไว้ก็ได้เดี๋ยวทำด้วย
น้ำตาแก๊สมันของหนูถ้าอยากได้น้ำตาแก๊สก็ไปหาเอาสิ
โอเคได้เลย
หนู
นี่ไง
โอ้ใจเย็นลูกพี่อย่าเพิ่งตีผม
ของหนู
โอเคครับ
นี่ไงให้ฟอสออกห้องลับ
นะ
<laughs> เนี่ยใต้เรือนี้มีบางอย่างอยู่โอ้โหน้องชุดน้องกันโคตร damage อะ
แต่ยังไม่ได้อัดไม่ใช่เหรอ
พี่ ชุดไอ้ชุดไม่เท่าไหร่อะ
ได้อ่านแล้ว
อ้าวอะไรเหรอ
ดูดู stack แต่ละอันดีดู stack ที่เอามาแต่ละอันดี
<laughs> ทำไมอะ
ไม่กัน damage แถมพังง่ายด้วย
<laughs> อ้าวแล้วแล้วมึงไม่ได้ดูอ่ะ
ใครอ่ะ
<laughs> อ่ะเอาไป
เขาเรียกว่าใช้ทรัพยากรประหยัดนะ
นี่ฟอสมานี่ก่อนมานี่ก่อน
เฮ้ยถ้าคุณใส่เกราะทองอ่ะในในนรก
ที่มันใส่
นี่ฝั่งนี้ดีกว่า
พิกพิกพิกอะไรวะพิกลินจะไม่ตีนะเว้ย
ใช่แล้วมันจะ
เออ
เป็น
เก็บไว้
ทางนี้
มิตรอ่ะ
ทำเป็นเพื่อนยังไงล่ะ
ฟอสฟอสนี่นี่นี่ ตรงนี้
อ่า
เสียงอะไรใครปรุงยาวะ
เข้าไป
กูเนี่ยแหละกูยา
ห้องน้ำฟอสนี่คือห้องน้ำ
อ๋อ <laughs> โลกเปิด
<laughs>
แล้วสมมติแบบเข้ามาที่ปุ๊บอ่าของนี่
เชี่ยอะไรเนี่ย
<laughs>
นะ
เต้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 มันอยู่ไหนวะ
ฮะ
นี่มาต่อฟอส
อยู่กับฟอร์ข้างล่าง
ฟอสมันนี่ฟอสเดี๋ยวเขาจะพาไปรู้จักหัวหน้า
ไหนวะมาดีดิ ไม่ต้องมาหรอกอยู่นั่นไว้
อ๋อ
หมู่บ้าน อุ๊ย
ที่กูกดชิปสองครั้งทำเหี้ยอะไรเนี่ย
ใครขโมยดินอ๋อปืนนี่หว่า
อะ <laughs> อ๋อ ปืนไอ้หลุมมึงที่มึงกดเข้าไปนอนไง
มานี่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 
เต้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 
ผมจะพาไปรู้จัก
<laughs> ว่า
บ้านจะเปิด
กับหัวหน้าหมู่บ้าน
โอ้ไม่ใส่โดยรวมวะ
นี่หัวหน้าหมู่บ้านตื่นก่อนนี่หัวหน้าหมู่บ้านเรา
ปลุกนะพี่ไปปลุกเขาด้วยนะ
นี่หัวหน้าหมู่บ้านเราไงฟอส
<laughs>
อ่า
เขาชื่อมีแกน
อ่ะมีแกนนะถ้าไม่ถ้าไม่มีแกนนี่คือไม่มีชีวิตเลยใช่ไหม
ชื่อ ทำไมอ่ะ
อ้าวมีแกนไง
เลือดเต็มกระตนแล้วโอเคไปแล้วบ๊ายบาย
อะไรวะ
อ้าว
เลือดเต็มทุกคนใช่เลือดเต็มทุกคนฟอสนี่นี่ตรงนี้ฟอสต้องชอบ ตรงนี้
ต้องรอปืนนะปืนยังไม่รู้ว่าเลือดปืนเต็มหรือเปล่า
ตรงนี้
เดี๋ยวกูเป็น support เองเพื่อนกูจะโยนเฮียฮิวให้พวกมึงไปสู้
ได้แล้ว
นี่ตรงนี้
อัพเสร็จแล้ว
อ่า
ได้แล้ว
ไม่มาด้วยเหรอท่าน
มีธนู
อันนี้เป็นฐานฝึก เข้าดิ
ที่ฐานฝึก
ฐานฝึก
เขากันเลยกันมานานแล้วอ่ะ
เอ้ยเดี๋ยวนะแล้วเราไปเข้าในนี้วะไม่ไม่ใช่ตรงนี้เหรอที่เราฝึก
นี่ไงเราก็เดินเข้ามาตรงนี้
หนึ่ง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 จุดหกสิบสี่ใช่ไหม
อ่า
นี่ฐานฝึก
ใช่แล้ว
หนึ่งจุดสิบหกสี่
ไม่ใช่อย่างนั้นฟอส
มันมันเป็น
ไม่ใช่เหรอ
play demo คืออะไรอ่ะพี่
นี่ อย่างนี้
พี่เต้ยครับ
ครับผม
มัน play demo นี่คืออะไรอ่ะ
อ้าว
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 อ้าวเฮียต่อหน้ากูเลย
เดี๋ยวนะ อะไรนะอะไรม่วงๆนะ
อ้าว
มันมันบอกมัน play demo กดเข้าไปเลยเหรอ
เพจ demo เพจ demo คืออะไรอ่ะ
ไม่ใช่เขาไม่ใช่เขา
เขาคือ demo ไงหรอพี่
เขาไม่ใช่เขา
ไม่ใช่เขาไม่ใช่เขาอ่ะ
มัน เฮ้ยตอนตอนตอนฟอส
ไอ้เหี้ย
มาเร็วฟอส
เข้าห้องพี่มันขึ้นว่าอะไรไหม
ฟอส
มันพี่ตอนนี้ผมอยู่นะเขาอยู่
ไม่นะ
ฟอส
หน้านี่เลยพี่อ่าเรียกว่าหน้าอะไรวะ
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
อ่า
สัตว์เต้ยไม่รู้ตัว
หน้าเมนูเหรอ
ใช่
อ๋อหน้าเมนูมันเปลี่ยนเป็น Play Demo มั้งถ้าผมจำไม่ผิดอะถ้าเกิดคนที่ไม่ใช่ดีแท้ปะ
อ้าว
อะไรดีกูหายไปไหนอ่ะ
ก็ไอดีแท้กันหมด
อ้าวเหรอ
เฮ้ยก็ไอดีแท้นี่
มันบอกให้ผม buy now เนี่ยมันขึ้น buy ด้วย
เออ
อ้าวเรา login ผิดป่ะ
ลองเข้าใหม่ลองเข้าใหม่ลองเข้าใหม่
เราดูดูดู login นะ login ผิดป่ะ
ไอ้ถูกเหรอพี่ไอ้ถูกผมเข้ามาไม่ได้หรอก
อ้าว เข้าใหม่ดิอ้าว
โอ้ยยังไอ้นี่
ปกติเปล่า
ไอ้นี่ได้ปกตินะ
ปกติปะเนี่ย ไม่มามาหมายถึงคนเพื่อนอะปกติหรือเปล่า
อีเมลอีเมลเดิมป่ะล่ะ
ไอ้เหี้ย เลย
gunpowder ไปไหนหมดอ่ะ
แล้วจากเลือดเต็มโดนทีเดียวตายเลยเหรอ
อยู่ข้างบนก็เมื่อกี้โดนหัวเต็มๆเลยอ่ะอุ๊ย
พี่เป็นอะไรตายอ่ะ พี่เต้เป็นอะไรตายอ่ะ
ก็เมื่อกี้ฝึกยิงอยู่แล้วพี่เต้ยชอบมาวิ่งขวางหน้า
ก็แย่แล้วยืนนิ่งเลย
ไม่พี่เต้ยวิ่งไปวิ่งมาขวางหน้าหนูหนูก็เลยลองยิงผ่านไหลดูแต่หัวพี่เต้ยมันใหญ่ไป
เออ
หัวเต้ยมัน
หัวใหญ่
ก็ใหญ่ทุกคน
ใหญ่เกิน
ลองเข้าออก
ยิงผ่านไหล
มัน
ลองเข้าออกใหม่สิ
มัน มัน play demo อย่างนี้นะเราออกเขาเขาอินใหม่
อืมออกเข้าเกมใหม่
เหี้ยกดจีทิ้งของ <laughs> กดจีทิ้งของ
นี่ฟุตไม่ใช่ฟุต กดอีทิ้งของ กดอีทิ้งของ
ไหนวะ ไม่รู้เลยวะ
นี่บอสไว้ไว้
ทางไหนต่อ
นี่เป็นไงตรงนี้สวยเปล่า
คืออะไรมันคืออะไรอะ
ไอ้ที่กัน
มันคือที่อยู่ของแบ็กสมิธ
ไอแอมแบ็กสมิธอะ
ไม่มี
ไม่มี
ตาย
<laughs> มีแต่ที่อยู่ <laughs> เอ้ยเอ้ยแต่
ที่อยู่
นึกว่านอน
แต่
เชี่
แต่
ไม่นอนด้วย
ยแม่ง
แต่
ตายไม่มีตัวตนเลยนี่หว่า
แต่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 ในแอนิเมชันมีนะ <laughs> ไอ้ไม่ใช่เรื่องในอนาคต
ใช่ใช่
ไอ้เชี่ยเศร้าสัสเลย
จ้ะ กลับดีกว่า
นี่แหละอันนี้เราคุยคืออยู่ในช่วงอดีตอยู่ใช่ไหมเนี่ย
<laughs> ช่วงอดีตใช่ไหม
ใช่แน่ดี
gunpowder หมดบ้านแล้วที่หมดแล้ว เราต้องไปล่า creeper กันแล้วสินะ
ไม่หมดอีกเก็บเอาไว้ข้างบน อยู่ในกล่องข้างบนไม่มีถ้าหนูขึ้นไปแล้วหนูหาเจอนะ
ไม่มีคุณโน้ต
ไปแล้ว เนี่ย
อะไรวะ
ไปแล้วเรียบร้อยไปแล้ว
โง่แล้ว
หน้าบ้านแล้วพี่หน้าบ้านแล้วตอนนี้หน้าบ้านแล้ว
โง่โง่แล้ว
หน้าบ้านแล้วหน้าบ้านแล้ว
ว่าแล้ว
บ้านแล้ว
แมรี่
เชียร์
พี่หน้าบ้าน
อยู่หน้าบ้านคุณแล้ว
แล้ว
หน้าบ้านแล้วพี่
แมรี่ขึ้นบันไดไปแล้ว
ขึ้นไปแล้วพี่ขึ้นไปแล้วพี่ขาที่ข้างๆไปแล้วพี่
อ่ะ
เหี้ยมีแต่ redstone torch
<laughs> นัดเดียวนะนัดเดียวนะแหลมคมอ่ะ
อ่า
มี gunpowder อยู่ในถังขยะว่ะ
หายแล้วใครเอาไปทิ้ง
ไหน gunpowder
แล้วอันนี้อันนี้ลองเข้าใหม่แล้วใช่ปะ
ไม่มีนะ
อืม
ลองเข้าแล้วพี่ลองเข้าแล้ว
เป็น Play Demo เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
แสดงว่า gunpowder หายไปหมดแล้ว
อ้าว
ผมไม่รู้
น้องได้โหลดโหลด
ไม่มี gunpowder นะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โหลดลงตัวเกมใหม่ปะ
ฮะ
ไอตัวเกมเนี้ยใช่ตัวเกม เดียวกับที่เล่นครั้งนู้นปะ
โอ้พี่ยังไม่ได้ลบเลยเนี่ย
อ๋อ
ไม่
น้องน้องจำสมัครอีเมลหรือเปล่า
ยังไงวะ
เนี่ยอะไรอะไรมันหายหมดเลยพี่เนี่ย
อะไรอะไรมันหายไปหมดเลยคุณ
แอบอีเมล
เออ
น้องจำสลับอีเมลหรือเปล่า
ไรไร
มีของผมเอง
ไปตี creeper กันอ่ะ
นี่คืออะไรอันดับแล้วเนี่ย
ลองลองใช้อีกอีเมลสิที่ที่ที่คิดว่าจำได้
เอาไป
ติ้งซับเน็ต
พอดไปหาเกาะมาใส่ไปตัว้
โอ
ตี creeper กันดีกว่า
โล่งๆนะพอด
ให้พวกพี่ๆเขา
เตรียมตัว
จัดการตัวเอง
เตรียมตัวรอ
มีหลุดดับทองคำ
นี่กำลังแก้ให้ปืนอยู่
อ๋อ
ต้องกด E ขึ้นมาดิ
อ๋อสลับอีเมลใช่ไหม
อ๋อใช่
อ่า
แน่
อ่า
บอกแล้วมันจะเป็นเฮอีโมเฮเดโมไม่ได้ถ้าปืนซื้อมาแล้ว
ว่าแม่งไม่ปกติ
ใช่ไม่ปกติเว้ย
ไอ้เหี้ย
หมายถึง
เออ
เฮ้ยกูอยากเก็บ
ปืนไม่ปกติ
เข้าอ่ะใช่ปืนไม่ปกติ
น้ำผึ้งนะ
อ้าว
เฮ้ยเฮ้ยกูอยากเก็บน้ำผึ้งอะ
ไอพี่ต้องชมว่ามาถึงตัวเกมไม่ปกติ
ไม่ดิ
เอาเอาไม่ดี
ชมอย่างนั้นก็ได้
ไม่ได้
โอ้โห
เฮ้ยโฟร์
เอ้ซิบบี้
สิบสองนาฬิกาไปเลย
แล้ว
เนี่ย
อ่า
อยู่ไหนกันเนี่ย
หลังภูเขาฉันให้ดาบเก็บไป
เนี่ยทำ damage เนี่ยทำ
ดิลิโด
damage หลัง
อะไรวะ
ฉันมองพอตีอยู่แล้วมันก็มีตัว
โอ้คุณนะฮะตากล้องไปดู
ก็ไม่ยอมมาเอง
พี่มันไม่ระเบิดอ่ะ
อ่ะก็ช่วยน้องปืนอยู่ไง
น้องปืน
พอกลับไปรับ
กลับมารับเต้ย
อืมกลับไปรับเตย
อ๋อโอเค
โอ้โห
เฮ้ยดันหนด
ฮะ ใครไล่ ก็คือดูบนที่สึก
ใช่ไล่คาถาน้ำมังกรมาดี
เฮ้ย
นี่
เอาได้เหรอ
ธนูมันจำเป็นไหมวะธนูไม่จำเป็นหรอ
อ่า
คนกำลังเข้าไป
เข้าเกม อ้าว
ต้องชงอย่างอื่นก่อนสิ
<laughs> น้องอย่านิ่งดิฟอสฟอสฟอสอย่านิ่งดิ
หรือไม่ใช่วะ
<laughs>
<laughs> ไม่ช่วยกูเลย
เฮ้ยมันจะเช้าอยู่แล้วว่ะออกล่าไม่ทันแล้ว
วะกูมารับใครวะเนี่ย
เดี๋ยวเอานี่ไงนี่ไงอยู่นี่ไหนวะไปไหนกันวะ
มา
ก็เฮียละ
เร็วตามมา
มีทางนะ
กัน
ออกล่าไม่ทันแล้วอ่ะ งั้นงั้นงั้นไปหาโจรกันดีกว่าเดินกลับกัน
อืมมา
น้องปืนยังไม่มาเลยน้องปืน
part นี้เราจะทำอะไรจะตีโจทย์ใช่ไหม
อ่ะน้องปืนยังไม่มาเลย
อย่าเบียดอย่าเบียดอย่าเบียดกันอย่า
part นี้
อยากตีโจรก่อนแล้วค่อยทำอย่างอื่น
เบียดกัน
อ๋อ part
กันอย่า
เบียด
เนี้ยเหรอ
เบียดกัน เบียดกัน
ฮะ ก็แย่ละ
เราจะพาโจรมาที่หมู่บ้านเรา
ไม่เป็นไรอะล้อแรงเหรอ
อ๋อ จะเล่น Left โฟร์ Dead เหรอเขา
ชีวิตติดไฟเหรอหรืออะไรวะ
นั่นไงซอมบี้ข้างล่างจะล่าซอมบี้ใช่ไหม
เล่น Left โฟร์ Dead เหรอ
ล่า creeper
อ๋อ
โอ้ยจ้ะ
อะไรเนี่ย
ไฟเผาเอาพี่โดนไฟเอาพี่โดนแสงไม่ได้เหรอ
อุ้ย
ใครโดนแสบไม่ได้วะไอ้เหี้ย
เตยเตยเอาเอาเอา
เอ้าน้องโดนด่าไม่ได้เหรอไม่รู้
ไม่ได้ไม่ได้
ฟอสเป็นประกายแสงสีทอง
สักพักหนึ่งต่อยกันแล้วไอ้เหี้ย
ประกายแสงสีทอง
อ๋อไม่ ไอ้ปืนเป็นแล้วไม่ใช่เหรอปากกายแสงสีทอง
รองั้นต้องเปลี่ยน
รองเท้ากูหายไปไหนเนี่ยเอารองเท้ากูแตกไอ้เหี้ย
ก็เชื่อแล้ว
น้อง
ก็เชื่อแล้ว
น้อง น้องใช้อะไรนะเอนเดอร์ฟ้า แตกไอ้เหี้ย
รองเท้ากูแตก
รองเท้าคนนี้ก็แตก
ก็เชื่อแล้ว หยุดบูลลี่
แตกไปหมดเลย
หยุดบูลลี่ผมได้แล้ว
ที่นาที่โม
ใครมีพัดลมใกล้ไมค์ระวังด้วยนะครับ
ฮะ
ทำไมอะ
เดี๋ยวนะลืมหยิบข้าวมา
เผื่อ อ้าว
ควรมียาวิ่งไว้เปล่าวะกูวิ่งเล่นนะ
การที่เราจะไปตีโจรนี่ไม่รู้ว่าโจรเป็นโจรหรือว่าเราเป็นโจร
เราเป็นคนดี
จนเป็นโจรยาวเป็นโจร ใครไม่ปิดประตูบ้านวะ
อ๋อ จุดกูจังเลยเนี่ยกูไฟแช็กอ่ะ
ไม่ต้องฟอสเป็นไฟแช็กดิ
อ๋อ อ๋อเต้ยเป็นถ่าน
เออ โอ้
เดี๋ยวถ้าจุดในบ้านน่าจะมีไฟไหม้อะ
เดี๋ยวสักครู่นะ
ไม่เป็นไรเผื่อเรามีบ้านใหม่
โอ้โห
เช้าเปล่า ไม่คุยด้วยเลยเว้ย
เอ้ยไม่มีเอ้ยผมไม่มีอาวุธอะไรเลยติดตัวนอกจากดาบทอง
นี่ไงเนี่ยฟอสที่เขาให้เลือกสองอันน่ะ
ก็มีอยู่สองอันไม่ใช่เหรอ
ใช่
อืม
แล้วมีหนังสืออะลองเอาไปตีตีดูดิ
อื
เนี่ยมีซ่อมแซมตั้งสองอัน
ม อะไรคือไอ้
อืม
sweeping edge คืออะไรอะ
ด้านไหนคือ sweeping edge อะ
เต้เต้มึงไม่มีชุดเกราะแบบเขา
ดาบอันแรก
ดาบอันขวาเหรออ๋ออันแรกเหรอ
บ้างเหรอเต้
อ่าอันแรกเลยอะพี่ คืออะไร วะ
sweeping edge
เต้
แล้วอันขวามี sweeping edge ไหม
อุ้ยเดี๋ยว
อันขวามีเหมือนกัน
เต้มึงไม่มีชุดแบบเขาบ้างเหรอ
มันคือกวัดแกว่งดาบ
อ๋อ
พี่เจไม่อยู่พี่โตพี่ทำอะไร
เชี่ยเต้ย
ไม้เนี่ยสมัยไอวีคืออะไรอะฟ้าผ่า
ฮะ
สมัยไอวี
สมัย
ทำไมเหรอ
สมัยคือโจมตีศักดิ์สิทธิ์
อุ้ยโจมตีศักดิ์สิทธิ์นักรบศักดิ์สิทธิ์ปะเนี่ย
ไอ้เชี่ยแปลภาษาอังกฤษแล้วมันเป็นนั่นเลย
อาวุธศักดิ์สิทธิ์
ชอบชอบชื่อนี้นักรบศักดิ์สิทธิ์
ชอบ
ไม่ไม่คือคือสมัยอ่ะไอ้หนังสือเนี้ยถ้าโดนสัตว์ป่ามันจะแรงขึ้น
ไม่มั้งมันคือการโจมตีศักดิ์สิทธิ์
อ๋อ ฮิวเลือดป่ะฮิวเลือดป่ะ
ไม่นะ
ใช่ตรงตรงตรงมังกรจะจะช่วยได้ดีถ้าสมัยดีๆอ่ะ
ฮิวเลือดก็ได้
ไอ้สัตว์เต้ยไอ้เหี้ย
ใช่ เว้ย
มันทำความเสียหายจริงไม่มีมีฮัลโหลป่ะ
แต่ไอ้แต่ล่าสุดล่าสุดมานี่แล้วอ่ะมันมันเข้าเป็น
<laughs>
passive ตัวไปเลยไปอ่ะ
เออมันใช้หกครั้ง
อืมให้ให้ให้เลือก
ก็ถือว่าดีนะถือว่า
แล้วมันหายไปเลยอะ
ให้เลือกดาบตั้งแต่แรกใช่ป่ะอืม
เออ
อันนี้อันนี้อันนี้คุยเรื่องอะไรกันอยู่เนี่ย
อ่าเรื่อง Minecraft Minecraft
L <laughs> เอา
ฟอสฟอสฟอสมานี่ดิฟอสฟอสมานี่ดิ
<laughs>
อะไรพี่
เราอะควรจะอยู่ตรงนี้เว้ยแล้วก็
ปืนยังไม่มาเลย
เออปืนยังไม่มาเลย
เลือดปืนไม่เต็มหรอก
เต้ยกูให้มึงไว้ก่อนนะ
ทุกคนรีบร้อนทุกคนก็เล่นกันก่อนเลยผมกำลังเข้าตามไป
โอ้โหใจเย็นนะยังงอง
ไม่นี่
พี่
ยังงอง
แค่มาแจกจ่าย
พี่พี่เอาอะไรอ่ะพี่เอาลิ้นมาติดตรงคอเสื้อทำไมอะ
โล่ยาปะเออเก็บไปปะ
ไม่เอาอย่า
อ้าว
ทำไมเมินฟอสวะ
ให้ไปแล้วให้ฟอส
<laughs>
ฮะ
ไปแล้วไอ้ฟอสไปแล้ว
ไม่ใช่เขาคุยกับมึงอะ
เอาคุยว่าอะไรนะครับลูก
เอาลิ้นมาติดตรงคอทำไมอะฟอสถาม
เข้าเซิร์ฟเข้าเซิร์ฟ
เออผมถาม
ลิ้น
เข้าเซิร์ฟ
ลิ้นอะไรวะนี่มันริบบิ้น เอ้ย
เข้าเซิร์ฟเรียมใหม่เลยเหรอพี่
เด็กไทย
เอาเด็กไทยเด็กไทย
เชือกอันเดิมอะ
เซเว่นเดิมมาหัวส้มอะ
หัวชมมาปืน
หัวดำส้มอะ
เอ้ยถ้ามึงเต้ย
ทำไม่ใช่เหรอ
อืม
ฟอสฟอสไม่เอาธนูเหรอหรือฟอสอยากได้หน้าไม้มากกว่า
ผมจะเอาหน้าไม้มากกว่า
นี่ไงในกล่อง
มันดูคล่องมือว่ะ
ปรุงปรุงยารอปืนแล้วกัน
มันดูแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บดีอะพี่
ถนัดซ้ายหรือถนัดขวา
<laughs>
<laughs>
คุยเรื่องเหี้ยอะไรเนี่ย
ถ้างูธนูหน้าไม้ตอนยิงก็ต้องใช้มือไงเขาใช้ซ้ายหรือขวา
เนี่ยฟอสลูกธนู
ที่สองมือเลยอะ
ลูกธนูในกล่องอะฟอส
ถือถือมือกับง้างมือหนึ่งไง อะไรวะเนี่ยพูดอะไรผิดวะ
นี่วะ
ก็ถือหน้าไม้กับง้างอีกมือหนึ่งไงเออ
แล้วจับคุยมือเดียวเหลือเฟือแล้วพี่
<laughs>
พัด
เผื่อ
หน้าไม้
จู
มือเดียวไม่
ใหญ่
เผื่อเผื่อมือเดียวไม่พอด้วย
อุ้ย
<laughs> พี่ไม่ได้ใช้มือไม่ใช้อย่างอื่น
ฮะ
<laughs> ไม่ใช้หน้าไม้ไงใช้ใช้ดาบ
ของไปแล้วอะของอยู่นี่ นี่ไงฐาน
คนเราเหี้ยเลย
หาฐานไม่เจอ
<laughs>
เก็บไปแล้วพี่บายบาย
ไหน
ไปไหน
อ่ะ
เนี่ย
<laughs>
หลอดเลยอ่ะ
เต้เต้กูอยากได้ เอ็น พี ซี เพิ่มว่ะ
รอกันดิ
ก็รอซอมบี้มาเราเป็นคนรักษา
เราต้องเน้นรักษาไว้ไม่เน้นลาก
ใช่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 กูเตรียมยาพร้อมแล้วโอเค
ปืนถึงไหนครับ
ถึงไหนแล้วปักซอยยัง
ปักซอย
ตอนนี้เหรอพี่กำลังนี่ปั่นปั่นแห้งอยู่
อืม
ปันแห้งมาซักผ้าเหรอเนาะ
อะไรวะ
พี่ไฟไหม้อ๋อ
กูจะหิวทำไมเนี่ย
พี่
<laughs> กูจะหิวทำไมเนี่ยถ้ากูจะโดนจุดไฟเนี่ย
อ่าคุณพี่
นี่เตรียม
เฮ้ยเขามีเวลสามสิบเจ็ดนะมีใครอยากให้เขาอะไรให้บอก
ใช้ดิใช้ดิใช้ดิ
อืม
เออเอ็นชาร์จเหรอ
รออยู่รออยู่ใช้ดิใช้
ไม่รอปืนรอปืนก่อน
อ๋อ
คุณโลคุณโลรองเท้าพี่พี่อยากได้เอ็นชาร์จรองเท้าแค่นั้นแหละ
ดาบดาบดาบเต้ยดาบเต้ย
ปล่อยยิงฉุบกันก่อน
ก็ได้อ่ะ
อ้าว
ดังยิงจับก็ยิงจุก
พิมพ์พร้อมกันพิมพ์คำว่ากรรไกรหรือค้อนกระดาษในแชทพร้อมกัน
กูชนะเจาะทุกคนไม่ต้องเอากูชนะได้หมด
เดี๋ยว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 
เฮ้ย
ปืนจะจะจะเอาสามเวลสามสิบเขาเหรอ
ได้เอาหมดเลย
อ่าพี่เอาไหนเนี่ย
เต้ยพิมพ์นี้
เอาไหนเอาไหน
เอาดาบ
เต้ยไอ้จัด
เอาไหนอะ
พิมพ์กรรไกรค้อนกระดาษ ในแชท พิมพ์ยัง
ฟอสเป็นกรรมการแล้วกันนะถ้าฟอสไม่เอา
อ่ะ
พิมพ์ยังเต้ย
พิมพ์ละ ปืน
กด enter พร้อมกันนะ
ปืนปืนปืนพิมพ์ด้วยไหม
กด enter พร้อมกันนะ
ปืนเอาได้เปล่าปืน
มัน
กด enter
อะไร
ยังเป่าเรียนอยู่เลย
พร้อมกัน
อะไรกันอ่ะ
อย่างนั้นรอปืน
หนึ่ง หนึ่ง
อืม
เอารอปืนเหรอ
หนึ่งอะไรรอปืน
โอเครอกูไปปรุงยาต่อแล้ว
โอ้น้องใจดีเนี่ยให้ดาบคืนด้วย
นอน โง่ๆผมไม่ใช้หรอกผมมีดาบศักดิ์สิทธิ์เลยนะ
อืม ดาบโง่
เย็ดเค
ดาบศักดิ์สิทธิ์เชียวไหมอ่ะ
เออ เออผมเป็นนักรบศักดิ์สิทธิ์เลยนะ
เอ็กคาลิเบอร์ โอเคเตรียมยามาเต็มตัวเลยตอนนี้ พร้อมไปแล้ว
ปืนยังไม่มา
ปืนยังไม่มาเลยทำอย่างอื่นไปก่อน
แต่งตัวให้พร้อม
ฟอสพี่รู้ว่าฟอสทำอะไรนะ
ซ่อมรองเท้าแล้วเหรอ
แต่งตัวให้พร้อม
ไม่ทันเออกูมีอันหนึ่ง
<laughs> ให้ก็เอาไว้ปลาตอนปืนมาก่อนหนีปืนไม่รู้เลือดเท่าไหร่
ศูนย์เลเวลอะ
อ่าโอเคโอเค
เก็บเก็บไว้เต็มตัวเลยนะกูเนี่ยตอนนี้
ทุกคนอย่าลืมโล่นะรู้ใช่ไหมว่าเกมนี้มีโล่กัน
ใช่กูถือไปแล้ว
ไม่ใช่
อืม
ถือ
ไม่เท่
โอ
ไว้ในตัว้
<laughs> ไม่เท่
ดูนี่สิ
ไม่ใช่
ผมอยากได้สองอันนะอยาก
เฮ้ยมันไม่
ว้าว
เขาเหลืออีกอันหนึ่ง
ไหนคุณโล
ใช่อะ
อืม
อีกอันหนึงไปเผาเหรอ
พีเต้ยถ้าเกิดอยากได้โล่สองอันนะเป็นผีอะ
ไอ้ใครมัน
<laughs>
เฮ้ยเข้ามาแล้ว
เป็นผีอะ
เดี๋ยวดิ
เห็นไหมล่ะ
โล่สองอันมัน
ได้ดูเลือด ได้ดูเลือดมึงกับเลือดน้องอ่ะน้องปืนอ่ะ
บัลโลเหรออืม
เด็ด
มีสองโล
โอ้โหเลือดโอเคเลือดปืนเต็มเหลือฟอสไม่เต็ม
บัลโล
ทำไมเลือดฟอนไม่เต็มอ่ะ
มึง
อะไรอะ
ฟอสเต็ม
เหมือนสติมันอะ
เออฟอสไปเต็มเออ
สติมันอะ
ฟอสไปปาใกล้ๆปืนอันหนึ่ง
เฮ้ยฟอส นี่ไงหน้าไม้อยู่ในกล่องอ่ะ
เนี่ย
คนที่บ้าน
เออลื่น
กล่องบน
ใครบ้าง
นี่ไงปืนมาแล้วบอกยิงชุ่ม
คืนลื่นว่ะปิดประตูไว้เลย
โอ
กัน
้
แล้วไปอยู่กันไหม พิมพ์พิมพ์ค้อนกรรไกรกระดาษค้างไว้ในแชท
อืม
เดี๋ยวกด enter พร้อมกัน
อะไรอะทำอะไรอะ
อืม
ไหนอยู่ไงเพราะเขามีวิว
แย่งแย่งขอเอชาน
ฮะ
พร้อมยังพร้อมกด enter ยังใครพร้อมแล้วบอก
อ่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวต้องพิมพ์อะไรอ่ะ
ค้อนกรรไกรกระดาษ
ฟอสฟอสจะเอาด้วยเปล่า
ขอนังไกรกระดาษ
อ่าไม่เอาอ่ะ
เนี่ยโอเคงั้นฟอสเป็นกรรมการ
อ้าว
กด enter พร้อมกันอ่ะ มึงนับก็ได้มึง
เขาเป็นรางวัล
เขาด่าเขาด่า เดี๋ยว
ได้
พิมพ์ยัง
เดี๋ยวเดี๋ยว
มึงนับก็ได้
พิมพ์ยัง
พิมพ์แล้วพิมพ์แล้ว
พร้อมแล้ว
ปืนอ่ะ
เออ
นี่
ฟืนฟืนยัง
นี่อยู่นี่
พิมพ์ยังพิมพ์ยัง
ไม่ใช่พิมพ์ยัง <laughs> อยู่นี่อะไรวะ
พี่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 ใช่
มันขุดมันขุดใต้ดินอยู่
<laughs>
พิมพ์ยังปืนขอเงินไกกระดาษ
พิมพ์ยัง
เอากันไกลกระดาษ
เดี๋ยวกด enter พร้อมกัน
เอาพิมพ์กด
อืมตอนนี้ฉุกไง
พิมพ์ยังไงอะ
แป๊บนึงนะพิมพ์อยู่ อันนี้ถูกไง
กดพิมพ์ยังไงอะ
กดตัวที
ค้อนกรรไกร
กด
กดตัวทีพี
กระดาษ
G T T พร้อมยัง
เออเดี๋ยวให้คุณโรนับ
แป๊บนึงนะ
ไม่ฟอนนะฟอนเป็นกรรมการหนูเป็นรางวัล
โอเคพร้อมแล้ว
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ปืนพร้อมยัง
เดี๋ยวดิ
ร้องไงเอาไง
หนึ่ง
อ่าพร้อม
นะ
โอเคพร้อมพร้อม
ฟอนต์มึงนับเลย
พร้อม
เฮ้ยเดี๋ยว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 เขียนผิดเขียน
หนึ่ง
เอาเอา
ผิดเขียนผิด
อ่า
อ่ะเขียนผิดเขียนผิด
โอเคพอแล้ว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 
หนึ่ง
พร้อมแล้วฮะ
สองสาม
มีที่อะไร
<laughs> ก็บอกให้อยู่ค้อนกรรไกรกระดาษ
ปืน ชนะ
I love you โอเคปืน I love you โอเคปืน
เดี๋ยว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 
มาปืนให้เอ็นชั้นนั่นแล้ว
โอเคกูไปแล้ว
เดี๋ยวอะไรนะ
I love everyone ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
ได้บ๊ายบาย เอ้ยกูเอ้ยกูไปแล้วได้
อะไรอ่ะ มีด้วยเหรอ
ต้องกดชนะ
อะไรกันนี่
ได้เราต้อง
อะไร
ก็
ไปฟาร์ม
กันนี่
ความรักชนะทุกสิ่งอยู่แล้วก็ love everyone.